อันนี้ยางยางจักปีคะ
ยางปีกพ่อสอหาสิบเอ็ดหาสิบสองนี่ล่ะ
ห้า
อืม
ห้าสิบสอง
อืม
สี่ไร่
มันได้อายุเลยเด้แต่ว่ามันทางยางโคกยางดินทรายเนาะ
โอ้
มันบำรุงยากมันเทียนยาก
อ๋อ
เออ
พื้นดินเป็นทรายนะคะนี่ยางทราย
ใส่วังใดนี่ละหัวตะกบแล้วหมู่บ้านพ่อใหญ่เพิ่นเมื่อวาน
อ๋อ อันนี้ฉีดปุ๋ยชุด สี่ปอสี่ปอพัด
จ้ะ
เพราะว่าบวกโดยฮีโร่นะคะอันนี้
<laughs>
สามมีดนั่นบอกคะ
แม่น
สามมีดยางกรีดหน้าสั้นแค่นี้นะคะ นี่นะคะ จากแต่ก่อน ยังบริสีดเป็นยังไงคะ
ก็บ่ได้จังสีได้ดอกบวงเดียว <laughs> บางเทื่อก็ต้นเนี่ยต้นน้อยๆแน่นๆก็ไม่ได้หยอด
ได้บวงหนึ่ง อืม พี่ฉีดจากจากเถือคะถึงเทน้ำยาง
แต่ที่สามเลยจ้ะ
ฉีด ครั้งที่สามอันนี้คือหนึ่งชุดนะคะ
จ้ะ
ยางสี่ไร่ ยางสี่ไร่วันนี้เรา มาดู
สามร้อยเอาโปมาสามร้อยโป
สามร้อย
อืม
ส่วนนี้สามร้อย
อืมมันก็บ่ได้กรีดหลายน้ำต้นน้อยหลาย
อืม ฉีดฉีดสามรอบ
แม่นจ้ะ
สามรอบผลผลิตเริ่มเพิ่มขึ้น
ไว้กับหัวตะกรีด
เปิดกรีด
ตะกี้กับไปกรีดแต่อยู่ดงมีเบิดฝนหัวตะได้มากรีดอยู่นี่
อ๋อ อันนี้เพิ่งกรีด
<laughs> จ้า
ได้ได้สามมีด
แต่เบื้องหน้ายากยังอันนี้แต่ปีกายนี่หัวตะกรีดจากนี่มานี่
อ๋อนี่นะคะนี่นะคะ อันนี้เพิ่งกรีดนะคะ
<laughs> จ้า
ฉีดชุดสี่ปอนะคะสี่ปอน้ำยางเริ่มมา
เพิ่งจะกรีดวางเบิดฝนนี่
โอ้ นี่สุดยอดเลยค่ะ
มันเนี่ยได้ขายเทียนึง
เป็นยังไงบ้างคะชุดสี่ปอ
ดีค่ะก็ดีอยู่
บอกคนที่บอกเคยไซส์นะคะ เป็นยังไงเพื่อเขาอยากไซส์นำ
เออมันก็เป็นปุ๋ยน้ำล่ะค่ะมันเป็นบำรุง ต้นยางเขาก็สมบูรณ์อยู่
น้ำยางเข้มข้น
น้ำยางก็จ้ะเข้มข้นอยู่
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
เหนียวดีบ่มีน้ำเลี้ยง
วันนี้
ข้นง่าย
รับอีกนี่นะคะหนึ่งชุด ดินเป็นดินทรายใช่ไหมคะ
ดินทรายจ้ะดินทราย
พื้นเป็นทรายนะคะนี่
ตะกี้เขาก็เฮ็ดหน้าแล้วนี่
โอ
บัดนี้ข้าน้เฮ็ดหน้า
ปลูกยางแทน
อืม
นี่นะคะ ผลผลิตของซีปอ
ตะกี้ เขาซื้อน้ำเพิ่นหนาดินนี่ตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดหน้าซื้อน้ำเพิ่นแล้วก็มาแปลงปลูกยาง
ค่ะ อืม สุดยอดเลย ฉีดสามรอบ น้ำยางเริ่มมา
จ้ะ ได้อีกสีดอยู่วังอีกจักสองรอบนี่ละอันเหลืออยู่หันสุดแรก
โอ้ ชุดแรก ชุดแรกจะหมดแล้วนะคะ วันนี้รับ
จ้ะ
รับมาอีกชุดที่สองนะคะ
สุดแรกจะหมดแล้ว
นี่นะคะ อันนี้คือการันตีจาก คนที่ใช้จริง
เละ
ชุดสี่ปอนะคะ ใครที่สนใจก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่คุณนุชนะคะ สกลนครเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ ขอบคุณขอบคุณค่ะ พี่พี่อย่างคือ
บานเย็นจ้ะ
พี่บ้านเย็น <laughs> ส่วนพี่บ้านเย็นนะคะ อยู่ บ้าน
ทานตะวัน
ทานตะวัน
ตำบลสว่างอำเภอสว่าง
ตำบลสว่างอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะคะ
สกลนคร
นี่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ